ข้าเล่นกับเมีย แล้วก็แรงพันเปลือแรงเจ้ยเจ้ยนี่
เสด็จพี่เพคะ
แรงเจ้ยเจ้ย แม่มเล่าได้เท่าไรกำขึ้นเท่าอันในว่าวตัวนี้
เสด็จพี่พูดภาษากลางได้
ได้จ้ะ
เสด็จพี่เพคะ
จ้า
เสด็จพี่เป็นผู้ชายชาตรีเสด็จพี่ยิงปืนได้ไหมคะ
ยิงได้
พี่ยิงแม่นไหม
ยิงแม่นถ้าไม่แม่นมุดสังก็ยิงโอ้ ช่วยไปเหลือใครไร หลอกก็ยิงกู
พี่ขา
จ้า
การที่เราจะยิงปืนให้แม่นนี่เราต้องทำไงล่ะคะ
คือกรรมวิธีการยิงปืนให้แม่นนี่เราต้องขึ้นนก
ขึ้นนกนี่ขึ้นยังไงให้แม่นล่ะคะ
เราเช็คแลรังมันก่อน ว่ารังร้างหรือไม่นกร้อยตามใจมันแล้ว
พอขึ้นนกแล้วเราทำไงต่อล่ะคะ
พอขึ้นนกแล้วก็จัดการเหนียวไก่ ให้กูหอกัน ไอ้ไรอะไรเหนียวไก่ กูต้องใต้ห้องกูแจ้งแจ้งยก ไอ้เราก็จงจง แลกไม่เป็นมึงอันนี้
ทีนี้ไอ้นุ่นมึงยิงปืนได้จริงนะ
ได้ครับ
เออแข็งแข็งต่อไปได้เป็นกว่าใจเพราะคนที่เป็นราชโอรสได้มันต้องยิงปืนเป็น
ครับ
มึงอัดนานแล้วไหมนุ่นยิงปืนน่ะ
ผมมัดแต่กล้าวจีบเมียเพื่อนนู้นครับ
คนนี้จีบเมียเพื่อนกันเลย
ครับ
ใช่ไปจีบเมียเพื่อนไม่กลัวตกนรกเหรอ
ผมกับโยมมาบ้านผมเคลียร์ได้ก็โอ้ ย่อยออกมาเรียดไหม
มึงไม่กลัวแต่ตกนรกต่อไปคนจีบเมียเพื่อนต้องปีนตอนงิ้วหน้ามันแหลมคม
ไม่ปลื้มผมไม่ละใจกว่าเด็กไร้ควันไปให้กลางโลงสักเล่ม
ทำไร
นิดน้ำหิวผมเนี่ย ติดกันใครไปก็ก็
เมียเพื่อนนี่มันร้อยเลย
ร้อยจีบเมียเพื่อนนี่ร้อย ก้าวแก่เมียเพื่อนลำปิดกับกล้องเรามันอ้อมนี่เมียเพื่อน อ้อมจริงอ้อมมันอะไรร้อยเทเบื่อว่าอ้อมมันดินปืนพัวมันนะ ให้เปรตนี้พูดไรเป็นลังใจอ้อยทุกที่ ล่างจังฮ้อนในเปรตหรือไม่ใช่ลังใจอ้อยเออ เมียเพื่อนนี่ไปปรำใจหนูก็ที่เขาห้ามเกิดที่นามันรวมอยู่ด้วย เมียเองงานยังไปยุ่งไรเมียเพื่อนเมียเราไม่ร้อย เครื่องไม่แรง กินแต่มันแต่ว่าไม่ไกลวิ่ง เมียเออ เมียเพื่อนน่ากบแล้ววะ เฮ้เวลาไปนอนกับเมียเพื่อนมันลุนเนี่ยยังลุนจริง ลุนว่าแน่กุดบอลแล้ว ลุนว่าก็ยิงป่าดอย ยิงลูกก้าวตูยิงกูนี่ ยิงโลกใช่ยิงปอมมันนะ หันเนอะ เก่งก็โยโบลยตายเมียน้อยยังกัน
พอไอ้เนี่ยนุ่นยังเมียน้อยกันน่ะนี่
พ่อมาธรรมดาไปแล้วยกจ้างคุมนิยมไม่เมียน้อยเจอแต่เออ มึงเงินเหวยแย่เพื่อนอยากให้แย่ ตอนนี้แหละลงรูเดิมมัน ก็คุมพ่อเพียงเนอะ คนเราตามบรดำรัฐนายล่วงหวาพ่อเพียงได้ถูกเรื่องไม่ใช่เต่าแต่เรื่องตำกระเทศ เรื่องเมียฮะไปพ่อเพียงก็ได้เกิดโลกให้พ่อเพียงได้เมียพ่อเพียงกินข้าวพ่อเพียงนอนไล่พ่อเพียงพ่อเนี่ยโยบาย แต่บ้านเราไม่กล้ารู้จักพ่อเพียงนั้นเหมือนมึงอ่ะเมียน้อยเนี่ยจนนี่ตายโอ่งอ่ะเมียน้อยอ๋อไม่เกี่ยว ไม่แก่ห้ากูไม่ห้าเมียน้อยก็แก่กูรวยขึ้นนี่ มึงอ่ะ แล้วเมียล่วงปันพฤติไม่เอาไม่ร้อยเมียล่วงจริง เมียน้อยกันได้ นอนบ้านเมียน้อยอ้อมระว่าจักป้าใช้น้ำยาปรับป้านิ่มเรียบร้อย บ้านเมียล่วงไงแล้วกูไปยืนเลยเรียกว่าจักป้าหนวดเอากับตีน มาไม้แควบจักกับรำโอ้ เมียล่วงมึงอ่ะ บ้านเมียน้อยหน้าไป ขนาดว่าเราไปแบบเหนื่อยหิวไปนี่ไปตึงไม่จะไปกินข้าวมันแรงจนเอ็มปนคอยเมียน้อยเนี่ย ป้าน้อง